สวัสดีครับทุกคน ทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมคลิปของแน่นอนทั่วครับ เมื่อนี้กับพามาตลาดนัด โคกระบือหนองกุงกระต่าย อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ นัดที่เห็นอยู่นี่เบิ้งอยู่นี่ครับเป็นนัดของวันที่ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกแปดครับเนาะ สำหรับตลาดนี้ก็อยู่เส้นทางอำเภอนาเชือกไปพยัคฆ์นะครับเนาะกึ่งกลางระหว่างอำเภอย่างกับอำเภอนาเชือกนะครับเด้อ พี่น้องที่ซื้อสิขายกันมาเลยนะครับ เอาครับงัวนี่เขามาแน่นทุกนัดทุกคลิปและทุกนัดแล้วครับนี่ มื้อนี้วันเสาร์ครับก็ ตลาดตรงกันครับ ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ ตลาดตรงกับตลาดเด็ดแต่งัวกับเขาหลายให้เขาได้พี่น้องเขาหลาย ครับ กสิผ้า เอฟ ซี พี่น้อง เบิง บรรยากาศ นะครับเนาะ เบิงบรรยากาศไป จากสี่นาทีห้านาที ผมสิย่างพาไปนี่เนาะครับเนาะ ย่างพาไปนี่จักหน่อย ตัวใดมีเจ้าของก็สิถามราคาสู่ฟัง นี่ครับเนาะ อ่า นี่จะงวดถึกสองตัวถึกกับแม่ ที่ไปถามเพิ่นเบิ่งนี่เอาในหอยเสียขาวๆนี่นะ แม่กับลูกบ่ได้ห้อย ตัวแม่เนี่ยจักบาท
แม่เนี่ยหมื่นสี่พัน
ตัวนี้หมื่นสี่ตัวผู้เดียว
ตัวผู้ขายดอกหมื่นสี่พันเก้า
ตัวผู้หมื่นสี่พันเก้าสูสีกันความหนาเนาะ แม่กับลูกคือพี่กับน้อง
แม่ก็ลูก
อืมแม่กับลูกโอ้ลูกแรกคนนั้นมั้งนี่เนาะ อันนี้คือสิพ่อทับดอกบุ้งส่ง
ถ้าขับไปผูกมันกินนมอยู่ถ้าลูกมันขายอะไรขายหมื่นสี่พัน
ลูกลูกขายให้ให้เวียดนามติ
ขายคนไทยนี่แหละ
อ๋อขายให้ในห่างทาง คนทางเพชรบุรีพุ่นละติ เอาครับหมื่นกว่าบาท สูงกับร้อยสามเจ็ดสามแปดเนาะ ความสูงประมาณนี้ครับประมาณนี้ พี่น้องอยาก ซื้อกับมาเบิ่งกันเด้อนี่หมื่นสี่ <laughs> พ่อซื้ออยู่ได้เนาะหมื่นสี่เนาะ งัวไทยครับงัวไทย นี่สอบพังราคา อันงัวไทย แม่ ถึงสองแม่ จักบาทครับคน
หมื่นสี่
สองตัวนี่บ่ ตัวละเจ็ดพัน
ตัวละเจ็ดพัน
โอ้พ่อเอาที่นี่มั้ยเนาะ เนี่ยครับตัวละเจ็ดพันนี่ เออ อายุกับปีกว่าเนาะ
ปีกว่าแล้ว
อืมปีกว่าแล้วเนี่ย งัวเจ้าเองสิ
ฮะ
งัวเจ้าเองงัวไผ่
งัวซื้อมา
โอ้เจ้าซื้อมา
ซื้อมา
ขายต่อบ่
ขายต่อ
ขายต่อคือกัน โอ้ตาอยากได้อยู่ดิ ขายกันเลยค่าหมื่นสี่นี่ดิ
ห้องสำเร็จนั่น
ฮะ
ห้องสำเร็จนั่น
ราคาห้องซ้ำ ต่อได้อีก โอ้แสดงว่าซื้อมาถือกว่านี้อยู่เอา ราคาหมื่นสี่สองตัวนะครับตัวละเจ็ดพันนี่ต่อได้ คันแม่นพี่น้องเบิ่งอยู่อยากได้ก็ลองโทรมาต่อเบิ่ง เนาะอาจจะมีเบอร์โทรบ่ เบอร์ใด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
แปดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดแปด
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง นี่นี่นี่เพิ่งรอบๆกันนะตัวละเจ็ดพันไหมต่อได้อีกไหม นี่ตัวละเจ็ดพันอ้าวเป็นตา ซื้อไปเลี้ยงไว้อยู่เด้พี่น้องเนี่ยมันราคามันถูกเนาะ นี่อยู่ตลาดหนองกุงกระต่ายเลยครับนี่อำเภอนาเชือกนี่ เจ็ดพันเด้อครับเบอร์โทรผมบอกไปว่าหัน นะครับ มีราคาถูกๆเบาๆพี่น้องเงินบ่หลายลองมาตลาดนี่เบิ้ง หลายตัวอยู่เด้อครับผม ว่าแม่ลูกผู้สิเป็นลูกผู้ลูกเทิกงัวเนื้องัวหนังหลาย นี่โคมหนึ่ง ก็เบิ้งเบิ้งตลาดตลาดเบิ้งบรรยากาศไปนำ นายห้อยเขามาหลายครับเขามาหลาย ย่างไปนี่ละ ทางคนก็กำลังต่อรอง อันนี้งัวผู้
จะไหวครับตัวนี้ สองหมื่นห้า
สองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นห้า โอ
ตัวนี้หมื่นแปดพันห้านี่
้ ตัวนี้หมื่นแปด
ตัวนี้หมื่นเจ็ด
ตัวนี้หมื่นเจ็ดโอ้ผู้ใดเป็นการเป็นงานเด้อครับเด้อ อันนี้ราคา
เก้าพัน
อันนี้ราคาพันในต่อได้แม่นบ่
เก้าพันบอครับ
เก้าพันนี่ท่านให้ลูก
ลูกมันขายไปแล้วครับ
อ๋อขายไปแล้วสิถือว่าให้ลูกได้อยู่แม่นบ่
ให้ได้ครับให้ได้
โอ้ เขาทาเนี่ยครับราคางัวนัดนี่
ได้อีกสามตัวที่เหลือน้าได้เอามาขายผมอีกคือเขา
เขาทา นี่ตั้งตัวแม่ตัวนี้นี่ผู้เงินบ่หลายเนี่ยเจ็ดพันติ ตัวแม่น่ะ
ไปช่วยจับก็ได้สาม
หมื่นหมื่นกว่าบาทนิดๆโอ้เป็นตา
เอาหกพันมาทุนขึ้นไปไป
โอ้เขามาเบิ่งในสนามเด้อพี่น้องเด้อ เขามาเลือกซื้อในสนามครับผู้ใดเป็นการเป็นงาน
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับไปถึงลูกค้านะครับ
ถามถามราคาสู้ฟังนะครับเนาะ
ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าค่าจอด วี ไอ พี หรือว่าลูกค้าเอาฝากนะครับ สำหรับนัดนี้เป็นนัดวันที่ยี่สิบสี่นะครับ ใครสนใจที่จะต่อบัตรวีไอพีไม่ว่าจะเป็นค่าจอหรือว่าข้อฝากนะครับก็ขอท่านได้ยื่นความจำนงขอต่ออายุนะครับ
โอ้คันแม่นคุ้ยนี่มันดีนะนอนปบเนาะ นอนคุ้ย
ค่าจอด วี ไอ พี และข้อฝากได้เลยนะครับตั้งแต่นัดนี้นะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกใน นัดวันที่ห้านะครับ
แม่นี่แม่ลูกเด้นี่ หนาดีดี แม่ลูกลูกแม่สำต้นนี่ไหม เอาไปไปไป ยางเบอร์เบอร์พักจะ แม่ลูกแม่นางสีก็งามงามงามหลายตัวเลยครับในสนามนี่
รถสามสี่นะ รถ
อันนี้ว่า
รถสามสี่
แม่แยกลูก
สำหรับลูกค้าเจ้าของรถนะครับที่จอดอยู่ท่าสองทับสองหอหีบแปดหกหกเจ็ดบุรีรัมย์
โอ้แม่นี่ใหญ่ แม่นี่ใหญ่แม่นี่ใหญ่ แม่ลูก
ขอความกรุณาท่านไปที่รถด้วยนะครับ
เล่เล่ครับเล่เล่
ลูกค้าที่เป็นเจ้าของรถนะครับ
ชาเล่
หอหีบแปดหกหกเจ็ดบุรีรัมย์ ได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับ
บัวแม่พันธุ์หรือแม่มันเนาะชาเล่เนาะ
กรุณาไปที่รถด้วยครับ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
มีผู้รอพบที่รถครับเชิญครับ
ร้อยสี่สิบห้าเห็นเลยครับเนี่ย ตัวใหญ่ คุณเอาเล่ตัวนี้แม่โอ้ ใหญ่ยาว คักเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ งัวไทย คู่เถิกงัวเนื้อคู่จักบาทพ่อลุง จักบาทคู่เนี่ยห้องไว้
สามสอง
สามสองตัวละสิบหก นี่ครับตัวสิบหกสูงกว่าร้อยสามสิบ หกสามสิบเจ็ดสามหกนี่ละนี่ งัวก็ ปีกลัวแล้วล่ะ นี่นะครับนี่ ตัวละหมื่นหก ผู้ที่หาเพชรเนื้อมันเป็นราคา
เพิ่นให้ตัวละเพิ่นให้ตัวละสิบสาม
เพิ่นให้ตัวละสิบสาม แต่แต่พ่อนเอา เอามองเอามองเอาเท่าไหร่
เอาพันหนึ่ง
อ๋อเอาสิบสี่เนาะ
สามหมื่นพัน
หมื่นพัน
สามหมื่นพัน
สามหมื่นพันเอามองเอาสามหมื่นพันก็ตก ตัวละสิบห้าห้าร้อย นี่ มองเสียวด้วยครับเด้อนี่ตัวละสิบห้าห้าร้อย สายเนื้อสายเนื้อครับ เป็นการเป็นงานเขามาเบิ่งในสนาม นี่ฮะ เบิ่งบรรยากาศ ในสนาม ซื้อขายกันกับพ่อสมควรเนาะ ว่าแม่นวลกันหลายว่าผู้ตันตันก็มี มาเอานี่ค่อนข้างน่าจะเป็นว่า เอาไปเลี้ยง โอ้ตัวนี้แม่แดงจึงครึ่งครับจ้ะ ผู้สามตัวนี้แม่ คุณดีนี่แม่นี่ ตัวนี้คุณดี
สามสี่ ทดสอบ
มันนี่ได้บุนี่
สำหรับลูกค้าที่เป็นเจ้าของรถ บใบไม้สบริสีสามห้าเจ็ดสามร้อยเอ็ดนะครับจอดอยู่ท่าสามทับสอง
มา ย่างเนี่ย
กรุณาไปพบพนักงานของเราด้วยนะครับ ลูกค้าที่เป็นเจ้าของรถบใบไม้สบริสีสามห้าเจ็ดสามร้อยเอ็ดนะครับ ที่จอดท่าสามทับสองกรุณาไปพบพนักงานด้วยครับ
โอ้ตอนให้เป็นลำปีครับ
พนักงานต้องการพบที่นั่นนะครับ
มันบ่หอยจ้อย
ให้แน่ได้เล่มมันนี่
เออใครสิ <laughs> หมดแล้ว หาหาใหม่ๆสิ
มันบอกว่ามีผู้ซื้อ
หลายแต่ผู้ขายดิ โอ้ไม่แต่ผู้อยากขายผู้ซื้อน้อยธรรมดาเนาะ มันก็เลยถึกเนาะ อืม บ้าตัวนี้แม่เป็นลำปีจันมุน เห็น เนี่ย หามึงตื่นมาแล้วแต่ส้นกู หาแม่ลุงพอล้นพอล้นจะมีครับ นี่ ราคาเบาๆอันนี้ท่านนี่คืองัวขาวครับงัวขาวนี่เนื้อดีเนื้อหลายขึ้นกันละ ติดเล่มั้งบึกเทิกตัวนี้ ห้อง หาบางนี่น่าจะบางๆลงจากน้อยนะครับบางนี่งัวงามงัวเลี้ยง ออกมาออกมา จากสนามมา นี่คือบรรยากาศเมื่อนี้อากาศดี สำหรับแม่ห้อยมาซื้องัวมาขายงัวกับบ่ฮ้อน ราคายังคนสิตกนี่พี่น้องมื้อนี้ คึมๆสุดท้ายบรรยากาศให้เบิ่งซื่อดอกครับบ่ได้เจาะ ลึกรายละเอียดมันใดราคากะถามพอคร่าวๆเนาะครับเนาะ หันมาขายงัวมาซื้องัวหิวข้าวหิวน้ำกันแถวนี้เด้อครับร้านค้า บ่สิเป็นลาบงัวลาบไก่อาหารไทยอาหารลาว ของหวอกของหวานน้ำดอกน้ำดื่ม มี เนาะ งัวเถิกรุ่นนี้ขายดีครับ ขายดี กำลังจะขึ้นรถ งัวเถิกขายง่ายนะครับเด้อ ถ้าผมยังหนาตึ๊บอยู่ครับงัว
ขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์นะครับไปถึงเจ้าของรถนะครับหมายเลขทะเบียน บอยไม้ยอยักษ์นะครับ เจ้าของรถนะครับยอยักษ์บอยไม้เจ็ดสามห้าหกครับเจ็ดสามห้าหกนครราชสีมาครับ เจ็ดสามห้าหกนครราชสีมาได้อยู่ตรงนี้แล้วนะครับเชิญรับบัตรจอดที่ท่านจอดรถด้วยครับ
ตลาดนัดโคกระบือหนองกุงตลาดห้า หมู่สี่ ตำบลหนองกุงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม ใหญ่สุด ที่หนึ่ง ของไทย จากเก้าสิบแปดตลาด ทั่วประเทศไทยนะครับตลาดนี้ถือว่าใหญ่สุดนะครับเด้อ สำหรับเพิ่นเปิดนะครับเนาะ เพิ่นเปิดทุกวันที่สี่ <coughs> วันที่สี่วันที่เก้าวันที่สิบสี่สิบเก้ายี่สิบสี่ และยี่สิบเก้าของทุกๆเดือน ครับทุกเดือนพี่น้องสิมาซื้อมาขายก็มาได้ตามเวลา อ่าตามวันที่นี้นะครับเด้อนี่ นี่ เป็นตลาดใหญ่สุดในประเทศไทยครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่มีความประสงค์จะ
ก็พอกัน คลิปหน้าคลิปใหม่นะพี่น้องเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ
จอดรถ วี ไอ พี